สวัสดีค่ะ วันนี้ยะตาพามาดูดอกกระเทียมเถา ซึ่งตามธรรมดามันจะออกในช่วงฤดูหนาวนะคะ คือเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ที่สวนหญ้ามันมาออกปีนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนกันยาเนี่ยกำลังจะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เริ่มบานมาแล้วก็มีนะ กระเทียมเถานี่ไม่ใช่ไม้พื้นเมืองของเรานะคะ แต่จะมีถิ่นกำเนิดอยู่แถบประเทศเม็กซิโก แล้วก็แถวแถวบราซิลนะคะ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยนะ อาศัยพิงอยู่กับต้นไม้อื่น หรือว่าขึ้นไปบนซุ้มนะคะ ทรงพุ่มจะแน่นหนาถ้าหากว่าอยู่กลางแจ้งนะคะ การขยายพันธุ์ก็จะขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นการปักชำอันนี้คือดอกของเขาที่เริ่มจะบานแล้วก็เริ่มจะติดดอกกันออกมาแล้วนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะเป็นใบประกอบนะคะ แล้วก็จะมีใบย่อย1คู่ แต่ละใบออกมาเนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็น1คู่ ออกตรงข้ามกันนะ ตามข้อต้น ต้นนี่จะเป็นข้อๆ แล้วใบก็จะออกมาตามข้อนะคะ ใบนี่จะมีลักษณะบางแต่ว่าแข็งกระด้างนะ ใบรูปไข่ ขอบใบเรียบปลายใบและโคนใบจะแหลม ก้านใบสั้นนะ มีมือเกาะอยู่ระหว่างใบย่อยนะ แต่ละคู่ ถ้าหากว่าใบอ่อนๆนี่ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับกระเทียมเลยนะคะ ดอกก็จะเป็นช่อตามข้อต้นหรือว่าตามโคนกาบใบนะ ช่อหนึ่งก็จะมีประมาณ 10-20 ดอกนะ เป็นสีม่วงอมชมพูนิดๆนะคะ ดอกสวยงามมากค่ะ ส่วนสรรพคุณทางยานะคะ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันมากนะ ก็มีการนำมาใช้กันในกลุ่มคนนะคะ ที่ไม่มากนะ หรือว่าที่ในชุมชนที่เคยใช้กันเท่านั้นนะ โดยใช้รากแล้วก็ใบของกระเทียมเถานี่ เอามาบรรเทาอาการปวดนะคะ หรือว่าแก้ไข้หวัด แก้เจ็บคอ รักษาโรคปวดตามข้อ หรือว่ารักษาข้ออักเสบนะคะ อันนี้ก็นำมาใช้กันทั่วๆไปนะคะ ในกลุ่มชุมชนนะคะ คือไม่เป็นที่แพร่หลายสักเท่าไหร่นะ แต่ส่วนมากที่ปลูกก็จะปลูกไว้สำหรับประดับบ้านนะคะ แล้วก็นำยอดอ่อนเนี่ยเอามากินกับน้ำพริกนะคะ หรือว่าเอายอดก่อนหรือใบแก่หน่อยๆนึงเนี่ยเอาไปยัดพุงปลาเพื่อที่จะเผานั่นเองนะคะ ถือได้ว่ากระเทียมเถานี่เป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งสำหรับปลูกใส่ซุ้มนะคะ ทำซุ้ม เพราะว่าใบของเขาจะไม่มีร่วงนะคะ ใบเขียวตลอดทั้งปีนะ แล้วก็ ทรงพุ่มเขาจะหนาแน่นใบหนาแน่นมากนะคะแดดส่องลงมาไม่ถึงทีเดียวนะแล้วก็จะออกดอกปีละ1ครั้งนะคะสำหรับดอกก็จะมีสีม่วงสวยงามมากนะคะนอกจากจะใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับแล้วนี่เรายังนำยอดอ่อนมาเป็นอาหารได้นะคะโดยการเอามาจิ้มกับน้ำพริกนะคะแล้วยังใช้รากและก็ใบนะเป็นสมุนไพรใช้เป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะคะอันนี้คือสรรพคุณและประโยชน์ของกระเทียมเถานะคะเป็นสิ่งที่เราน่าจะนำมาปลูกประดับบ้านไว้นะคะย่าชอบดอกเขามากนะคะเพราะว่าสีเขานี่สวยงามมากสำหรับดอกกระเทียมเถานะคิดว่าปลูกแล้วนี่ อยู่ได้นานนะคะเป็นพืชที่อยู่ได้นานนะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ